ธรรมชาดกแผ่นที่เก้าลำดับที่ยี่สิบสอง โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า ฆ่าแกะบูชายัญ
วันไหนหลวงพ่อรวยหลวงพ่อก็จะให้มาก ถ้าวันไหนหลวงพ่อจนหลวงพ่อจะให้น้อยวันนี้รวยเอาให้สามถุงวันนี้ พอลิงอยู่หัวสะพานหลวงพ่อมิแต่ตัวจอยๆป่ะลิงลิงลิงมันอ้วนมันบาดเนี่ย จะมอบให้เนี่ยให้อาจารย์เฉลิม ไปแล้วจะไปให้กับมืออาจารย์เฉลิมนะเดี๋ยว มันเป็นพอหลวงพ่อเนี่ยให้ผมเอาอาหารไม่ลิงลิงได้กัดผมมาจะว่าอีก เวลาไปให้อะไรโยนโยนถือตะพดพ่อมันไปถือตะพดพ่อมันก็โยนให้โยนให้ มันตัวใดจะมาไกลก็ยกตะพด แต่งั้นไม่ได้นะเดี๋ยวมาแย่งกับมือนะ หลวงพ่อเห็นแล้วกัน เห็นแล้วก็ตัวผอมๆมันสงสารมันเหมือนกันน่ะ แต่ทางในวัดหลวงพ่อก็บอกพระอยู่บอกว่าเอาอาหารทางในวัดให้ แต่ดูดูแล้วก็กลัวอีก เพราะอาหารไม่มีอาหารกินน่ะมันจะมาลื้อกุฏิป่ะเนี่ยเรื่องของเรื่องนะ เออเห็นกุฏิพระจะลื้อกุฏิพระทีเนี่ยมันเคยมีมาแล้วแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย หลวงพ่อก็เลยเข็ดเลยทีเนี่ย เอาอาหารให้ลิงอยู่ทางในวัดนะ แล้วก็มีทางเดียวนั้นนะเอาไว้ทางหน้าวัด แต่เอาไว้ทางหน้าวัดก็เถอะนะถ้าตัวไหนที่มันดื้อน่ะที่เป็นหัวหน้ามันจะกัดคนแล้วมันจะมาแย่งของกับคนน่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาตำรวจพระจัดการมันอีก เอาเอายังไงตำรวจพระหลวงพ่อก็ใส่กรงแล้ว ดักกรงเลยท่านเนี่ยกรงลิงไง พอดักเสร็จแล้วนู่นเอาไป เอาไปโผดเอาไปโผดฟันไปเขาว่านะเอาไปโผดวัด ไอ้ หลุบเรานั่นนะบ้านเพิ่ม ภูก้อน นาแคฟันไปที่โผดลิงฟันไป แต่ผู้ก้อนในย่อมแหละ ผู้ก้อนบอกว่า พ่อแล้วหลวงพ่อพ่อแล้วพ่อแล้วอย่าเอาไม้อีกแล้วสันหลายแล้วสันเนี่ย ผู้ก้อนในย่อมแพ้ แต่ว่าหน้าแค่เนี่ยยังพระท่านวาจังไหนอยู่ แต่บ้านเพิ่มเนี่ยก็มุมมับมุมมับโยนต่อไป เพราะว่ามันทีมันกว้างขึ้นกัน บ้านเพิ่มเนี่ยก็นุ่นปล่อยแล้วมันวิ่งเข้าไป ในหุบเขาน่ะที่มันกว้างตั้ง สองสามพันไร่อยู่แถวแถวนั้นน่ะ แต่หลวงพ่อก็บอกมันเนี่ยเด้ บอกให้พระนะไปปล่อยไว้แล้วไปปล่อยเนี่ย มึงจะหนีจากพระไก่เด้อวะ ขั้นมึงหนีจากพระไก่เราบ่ได้เด้ เนี่ยพวกพ่านเขาเนี่ยเดี๋ยวจะเอามึงไป กำน้องไม่สมบ่ได้นะมึงนะ แกงลิงจนน้องไม่สมถึงเขาว่า มึงระวังให้ดีนะ มึงอย่าไปออกไกลจากคู่บาเด้อ ว่าไปโผดก็ไปโผดมันอยู่นี่มันหลายโผดมึง มันดื้อต่างหากมันหลาย เอาไปอยู่หม่องอื่นแน่ เฉลี่ยเฉลี่ยกันอยู่ แต่มันก็ขยายพันธุ์เร็วจริงๆนะวัดหลวงพ่อเนี่ยนะ ถ้านับเอาไปปล่อยแล้วมันเกือบจะ เกือบจะถึงพันตัวละมั้ง ที่เอาไปปล่อยเนี่ยนะ แต่ขนาดนั้นก็ยังยั่วเยี้ยอยู่ในวัดเนี่ยนะครับ ยากมากนะลิงขยายพันธุ์เร็วมากๆเพราะนั้น พวกเฮ้าคือกันนะ มาวัดหลวงพ่อ รักษาศีลให้ภาวนาตั้งใจปฏิบัติเนี่ย เพอเพอพระหาตายไปแล้วมากองแกงมาเป็นลิงหลวงพ่อบ่ได้แท้ๆเด้ ขยายพันธุ์ไว้แท้ๆวะ เออ อะไรจะมาเป็นลิงหลวงพ่อบ่ได้เด้ เพื่ออะไรบางตัวก็จ้อยๆ ห้างเธอหลวงพ่อขึ้นได้หลวงพ่อขึ้นเลี้ยงมัน ห้างเธอหลวงพ่อลืมไปไปทางอื่นแล้วลืมลืมลิง ลิงก็พร้อมแล้ว เนี่ยหลวงพ่อ จะพยายามจะบ่ให้ลืมละ ตอนเช้ามากก็จะพยายามที่ใส่ถุง ให้ พวกอาจารย์เลิมพวกดาบเอกพวกเฒ่าแก่ ล้านมั่นไปโยนโยนให้ ก่อนจะออกจากวัดไป แต่อย่าไปหายื่นกับมือนะผู้ใดเนอะ แต่ไปยื่นกับมือนะผู้ใดเด้ กับมันกัดเขามานะผู้ใดเด้ ยิ่งมีเด็กหน่อยไปนั่ ถ้าเป็นเด็กไปด้วยนะ ลูกหลานไปด้วยข้างๆนะจะไปหา ให้เด็กอยู่ในรถ อย่าไปให้มันอยู่ข้างนอกเฮาจะไว้ใจได้จังไหนลิงอ่ะ มันโดดมามันมากัดเด็กนะกัดข้อกัด หูกัดตาเขาเสียหมดท่านี่ เพราะนั้นอย่าให้เด็กไปใกล้ ให้อยู่ไกลๆไว้ หลวงพ่อบอกว่าเลี้ยนมัน ลิงมันมันบ่ได้เขาโรงเรียนเด้ ขนาดคนเฮาเขาโรงเรียนก็ดอกกระเดียมันก็ยังดื้อยังด้าน มาหาลิงเนี่ยมันบ่ได้เขาโรงเรียนระวังเด้ มันอาจจะกัดพวกเฮาก็ได้ให้ลูกหลานเขาอยู่ห่างๆไว้นะ พวกสัตว์ป่าอันตราย แต่ว่าตัวใดดื้อหลวงพ่อก็จะสังเกตดีดอก การว่าตัวใดดื้อได้ช่วงนี้มันเลี่ยงดื้อได้หลวงพ่อนะเลี่ยงดื้อช่วงนี้หลวงพ่อก็จะให้เขาจับ จับส่งออกนอกไป บ่แม่นจับขาได้ จับไปโผดไปมันดื้อทำไมอยู่อยู่ห่างๆมู มันยาอยู่ไกลคนมันดื้อมึง จับไปปล่อยพุ่นนะลุบเล่าพุ่นนะ ลุบเล่ามันเป็นทีเป็นหมื่นไร่พุ่นนะ เป็นป่าสงวน ติดบ้านเพิ่มหน้าแค่ ว่างแค่ หลายหมู่บ้าน ติดจังหวัดเลยพุ่นนะเนื้อที่หมื่นกว่าไร่ได้ป่ายังสมบูรณ์อยู่ ในจังหวัดอุดรของเฮาเนี่ยกันในป่านี่แหละสมบูรณ์ที่สุด ป่าสงวนวันไปเดี๋ยวนี้วันไปแต่ก็ต่อไปก็บ่แน่คือกันนะ เดี๋ยวนี้วันไป แต่ถึงอย่างไรก็ยัง มีมอดมีปวกก็ไส้อยู่ตลอดวันไป กองทัพมอดมันบ่เอาเธอละหลายได้บ่เนี่ยเอาเธอละแผ่นสองแผ่นวันไป เอามาพอได้ขาย มันได้แผ่นหนึ่งก็หลายเงินเด้นะ นี่แหละ มีแต่วัดหลวงพ่อเท่านั้นนะมีกำแพงล้อมรอบ จังไรก็เขามาบ่ได้หลวงพ่อปลูกไม้สักว่า เป็นหลายหมื่นต้นเลยจะว่าเป็นแสน ก็บ่มีผู้ใดนับนะไปกันว่าแสนก็จะว่าเวอร์ไป หลวงพ่อว่าจะว่าเป็นแสนพุ่นแล้ว เต็มวัดเลยพันกว่าไร่เนี่ยมองได้มองได้ปลูกมัด ขั้นว่าเห็นไม้สักมันเอาไปคำว่าไม้สักแล้ว แปลว่าเป็นไม้ปลูกทันทีเลย พอในทินเฮ้าเนี่ยบ่มีไม้สัก ในวัดของเฮ้าเนี่ยทินเฮ้าเนี่ยบ่มีไม้สัก มีแต่ไม้แนวอื่นประดูมะข่าตะเคียนทอง แต่ไม้สักในแมนเลยล่ะเป็นไม้ปลูกคนนะแต่หลวงพ่อก็พยายามปลูกมากไม้สัก เออเมื่อนี้ วันนี้ตรงวันที่ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันสิ้นเดือน เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดและยี่สิบเก้าวัน แต่เป็นวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันเป็นวันสิ้นเดือน ของเดือนกุมภาเป็นวันพระด้วยวันนี้ เป็นวันพระแปดค่ำ เพราะนั้นเห็นศรัทธาญาติโยม วันนี้มามาก แต่ฝ่ายฝ่ายพระ พระสงฆ์ไปออกไปฉันข้างนอกสองแห่งวันนี้ แห่งหนึ่งก็นาคำน้อยพระไปห้ารูป แล้วก็ไป อำเภอเพน งานร้อยวันของพ่อครูบาชู อีกสาม พระออกจากวัดแปดรูปวันนี้ ก็เลยดูดูบางตาไปเหมือนกันนะ พระออกไปฉันข้างนอกมากแต่ตามไม่จริงหลวงพ่อเอง ก็ไม่ค่อยอยากจะให้พระออกไปข้างนอก อย่างวัดหลวงตาเนี่ย ท่านจะไม่รับนิมนต์ออกไปข้างนอกเลยพระ ถ้าท่านจะไปก็ท่านไปองค์เดียว ถ้าท่านไม่ให้ไปท่านก็ไม่ให้ไปพระวัดป่าบ้านตาด จะอยู่ในวัด ท่านว่าถ้าหากว่าเรารับนิมนต์ ศรัทธาญาติโยมมานิมนต์เรารับทุกครั้งพระในวัดของเราเนี่ย จะ ไม่มีวัดฉันอาหารในวัด จะมีแต่กิจนิมนต์ทั้งหมด เพราะเหตุนั้นเราจึงปฏิเสธ ไม่รับนิมนต์ ใครจะมาทำบุญมา ที่วัด ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรถ้าใครจะมาทำบุญมาทำที่วัด นี่แหละอันนี้ก็คือ ที่วัดป่าบ้านตาดเพราะนั้นหลวงพ่อเองก็ไม่ถึงขนาดนั้น ยืดยืดจุนจุน เออ เผลอเผลอยังทะเลถลายอีกต่างหาก ยืดจุนเลย เพราะอะไรยืดจุนคำนี้ก็คือเออญาติโยมผู้อยู่ใกล้จะทำยังไงนะ เพราะว่า เขาจะมาทำบุญเขาก็มาไม่ได้เพราะญาติพี่น้องเขาเยอะ เขาขอไปที่บ้านเขาเถอะ หลวงพ่อคือเอออ้าวยืดจุน แต่บางครั้งเออ มันเกินไปละมั่งเอาละจะไปไปเถอะมารวมกันฉันที่วัดเถอะ ให้ยึดแนวแถวขององค์หลวงตา ไว้เป็นหลักเถอะ ทำบุญที่ไหนทำบุญที่บ้านก็มีพระสี่ห้าองค์ มาอยู่ที่วัดของเราเนี่ยมีมีพระทั้งหมดยี่สิบสามสิบองค์ เราจะอุทิศส่วนกุศล ต่อพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้เพราะพระสงฆ์รวมกลุ่มกัน มีพระหลายองค์ เป็นคณะสงฆ์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับหมู่ญาติแต่สำหรับเราเนี่ยชอบง่ายๆมันก็ไม่ได้แต่ที่ทางนี้ทั้งนั้น ถ้ามามีพระมากแต่ไทยธรรมของเราน้อย เราก็ไม่ต้องหนักใจมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เรามีเจตนาทำบุญเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราไม่ต้องคิดหนักโอ้ ถ้าไปเลี้ยงพระอยู่ในวัดเนี่ยเราจะต้องทำอาหารเพิ่ม หรือจงต้อง ใช้ทุนเพิ่ม อย่างนี้ เราไม่ต้องคิด เราเจตนาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ถึงจะพระมากพระน้อย มาถึงวัดแล้วท่านแบ่งกันฉันเอง เราไม่ต้องห่วง ถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ ถึงไหนองค์ไหนถึงองค์นั้น ได้ฉันแล้วก็จบไป พระท่านไม่ได้ถือว่าเรื่องการอยู่การฉันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องการปฏิบัติธรรมของท่านนั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่ การทำบุญทำทาน หรือว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในหลักของพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อจะบอกให้คณะสัตยาญาติโยมเพื่อเป็นแนวความคิดนะเพื่อการศึกษา ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีไหม มี พระสงฆ์ไปรับนิมนต์อย่างเนี้ยอย่างพระสงฆ์ไปรับนิมนต์ รับมัตตกภัตคือทำภัตหรือว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย พระสงฆ์ก็ไปไปรับนิมนต์ในสถานที่ต่างๆ พอไปแล้วก็ บางแห่งก็เออดี เอาอาหารตามมีตามเกิดพวก ผักพวกหญ้าพวกอะไร อาหารตะลงตลาด มาทำบุญ แต่ไปบางแห่งก็ไปเห็นเขาฆ่าสัตว์ ไปฆ่าสัตว์พวกฆ่าแกะฆ่าแพะ มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติ พระสงฆ์ก็เลยข้องใจ มีความข้องใจเอ๊ะ ที่ทำบุญบางแห่งก็ทำบุญอีกอย่างหนึ่งแต่บางแห่งก็ทำบุญอีกอย่างหนึ่ง อันไหนหนอจะได้บุญมากกว่ากัน พระสงฆ์ก็มากราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าข้าข้าพระองค์ไปฉันในกิจนิมนต์ ไปเห็นแล้วก็ ศรัทธาญาติโยมขอไปฆ่าพวกสัตว์มาทำบุญ มาทำบุญเลี้ยงญาติเลี้ยงพระเลี้ยงญาติจะได้บุญได้กุศลไหมหนอพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ว่า เปล่าประโยชน์ภิกษุทั้งหลายเปล่าประโยชน์ ไม่ได้บุญ ทำไมหนอพระเจ้าข้าเคยมีมาแล้วในอดีตกาล พระสงฆ์ก็เลยกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าสมัยไหนพระเจ้าข้า พระองค์บอกว่าสมัยหนึ่ง มีทิศปาโมกอาจารย์ อยู่ในกรุงพาราณสีมีลูกน้อง บริวารถึงห้าร้อย แต่นี้พอสอนไปแล้วอาจารย์ก็เลยอยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติ อย่างหลวงพ่อเนี่ยนะสอนลูกศิษย์อย่างนี้นะ แล้วก็คิดอยากจะทำบุญให้พ่อให้แม่ ก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปไปจับแกะมาไป ฆ่า ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานะ ทั้งลูกน้องก็เลยไปจับเอาแกะ ได้แกะ พอจับมาแล้วก็ จับนำไปฆ่านะไปตัดคอนะ แกะตัวนั้น มันระลึกชาติได้ในชาติที่แล้วชาติก่อนๆมันก็เลยหัวเราะ หัวเราะขึ้นมา แล้วก็ร้องไห้ด้วย ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ แต่นี้พวก ลูกน้องของทิศปาโมกอาจารย์นะที่จะฆ่าแกะตรงนั้นน่ะ ก็เลยว่าแกะทำไมเธอจึงร้องไห้ ถึงจึงหัวเราะด้วย แกะตัวนั้นพูดเป็นภาษาคนขึ้นว่าให้นำข้าไปหาอาจารย์ของสุเจ้า ไปหาทิศปาโมกอาจารย์ถ้าไปนำไปหาทิศปาโมกอาจารย์แล้วเราจะพูดให้ฟัง พวกนั้นก็เลยเห็นแปลก ฆ่าแกะมาตอนไหนไม่เคยมันพูดเป็นภาษาคนแล้วก็ไม่ทำอากัปกิริยาอย่างนี้ เขาก็เลยนำแกะตัวนั้นไปหาอาจารย์ทิศปาโมก ทิศปาโมกอาจารย์ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไร ถามไอ้แกะ ทำไมเธอจึง หัวเราะแล้วร้องไห้เพราะเหตุไร แกะตัวนั้นพูดเป็นภาษาคนขึ้นว่าที่ข้าพเจ้าหัวเราะเพราะว่าข้าพเจ้าใช้กรรมมาแล้ว อันนี้เป็นชาติสุดท้ายของข้าข้าจะต้องตาย ในวันนี้ เป็นชาติที่ห้าร้อย แต่ที่ข้าพเจ้า ร้องไห้เพราะว่าท่านจะได้ทำบาปกรรมเหมือนข้าพเจ้าทำมาในอดีต ข้าพเจ้าจึงเห็นบาปกรรมของท่านข้าพเจ้าจึงร้องไห้ ทีนี้ ทิศประโมกอาจารย์ก็บอกว่าที่ในอดีตการน่ะเธอระลึกชาติได้น่ะพูดให้ข้าฟังที่ว่าเธอทำอะไร แกะตัวนั้นก็เลยบอกว่าในอดีต อดีตกรรมของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเคยเป็นทิศประโมกเหมือนท่านเนี่ยนะ มีบริวารมากอย่างนี้นะ เหมือนกับท่านเนี่ยเป็นทิศประโมกเหมือนกัน แต่ข้าพเจ้าได้สั่งให้ลูกน้องไปจับแกะมาฆ่า ข้าพเจ้าเลยรับเต็มๆเลย ก็เลยถูกตัดคอมา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาตินี่เป็นชาติที่ห้าร้อย เพราะนั้นข้าพเจ้าจะพ้นละชาตินี้ ข้าพเจ้าจะพ้นในชาตินี้แหละแต่ข้าพเจ้ายังมองเห็นบาปกรรมของท่านที่จะต้องรับกรรมอีกที่ท่านจะฆ่าแกะนะ ท่านจะต้องรับบาปกรรมที่ท่านได้กระทำไว้คือการฆ่าสัตว์ ทิศปาโมกได้ยินอย่างนั้นแล้วก็โอ้ เราไม่ฆ่าเจ้าหรอกหยุด เเราจะไม่ฆ่าเจ้าเราจะเป็นผู้คุ้มครองเจ้าอีกต่างหาก แกะตัวนั้นก็เลยบอกขึ้นมาว่าถึงท่านจะคุ้มครองข้าพเจ้าก็เถอะแต่ข้าพเจ้าเนี่ยได้ทำบาปกรรมไว้แล้วในอดีต เป็นชาติที่ห้าร้อยแล้วชาตินี้ถ้าข้าพเจ้าถึงยังไงข้าพเจ้าจะต้องตายในวันนี้ ทางทิศปาโมก ตายไม่ได้เดี๋ยวเราจะให้บริวารลูกน้องของเรากับตัวของเราเองจะติดตามเจ้าอยู่ตลอดจะคุ้มครองเจ้าอยู่ตลอด แกะตัวนั้นจะคุ้มครองอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าก็ไม่พ้นกรรมที่ตนได้กระทำไว้ แต่นี่แกะตัวนั้นก็เลยปล่อยไปปล่อยแกะตัวนั้นไปพวกลูกน้องบริวารเนี่ย พยายามสังเกตสังกาห้อมหน้าห้อมหลังมันจะไปที่ไหนมันจะกินอะไรลักษณะอย่างนั้นอ่ะ พอตอนนี้แกะตอนนั้นก็ไปปีนป่ายขึ้นไปไปเห็นพลานหินแล้วว่าก้อนหินก้อนหนึ่ง แล้วก็มีเถาวัลย์มันมาคุม ก้อนหินแกะก็เลยปีนขึ้นไปไปกินเถาเถาวัลย์เครือเขาเถาวัลย์ เอ่อพอมืด มีเมฆฝนมาทาง บนฟ้ามานะ พอมีเมฆมาเท่านั้นน่ะฟ้าผ่าเปี้ยงลงไป ตัดคอ แกะตอนนั้นเลยขาดเลย แกะตอนนั้นก็เลยตาย พอตายเสร็จแล้ว เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ ที่ต้นไม้บริเวณนั้นน่ะ แสดงตนให้ปรากฏออกมาบนอากาศ บอกว่านี่นะกรรมทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายอย่าทำกรรมเนอะ ถ้าเป็นการฆ่ากัน ถึงขนาดฆ่าสัตว์เฉยๆก็ยังบาปกรรมถึงขนาดนี้ ถ้าฆ่ามนุษย์นะฆ่ามนุษย์ด้วยกัน หรือฆ่าผู้ทรงศีลหรือฆ่ามนุษย์ที่เป็น ผู้มีคุณภาพมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมที่ดีจะบาปขนาดไหนแต่ขนาดฆ่าแกะขนาดนี้ก็ยังบาปถึงขนาดนี้ เพราะนั้นขอท่านทั้งหลายอย่ายินดีในการฆ่าสัตว์อย่ายินดีในการฆ่ากัน ให้สำรวมระวังเพราะกรรมตัวนี้มันจะติดต่อนอเนื่องสืบเนื่องไปนานเท่านาน นี่แหละเทวดาแสดงตนให้ปรากฏจากนั้นมาก็หายเงียบไป คนในยุคนั้นสมัยนั้นก็เลยงดในการฆ่าสัตว์ เป็นเวลาชั้นนมนาน ชาดกในเรื่องนี้ ที่พระพุทธองค์ได้ยกขึ้น สอนให้รู้ว่าเนี่ยการฆ่า เป็นการที่สืบเนื่อง เทวดา ในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นเราตถาคตในชาตินี้ อันนี้ก็คือท่านพระองค์ยก เป็นตัวอย่าง ให้แก่พวกพุทธศาสนิกชนพูดลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธองค์ นี่แหละสิ่งเหล่านี้ที่หลวงพ่อได้ศึกษาได้อ่านมาในพระไตรปิฎกถึงจะเป็นเรื่องเท็จหรือจริงอย่างไร ก็หลวงพ่อได้อ่านได้ศึกษามาแต่หลักของพุทธศาสนาท่านก็ว่ากรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในเมื่อฆ่าคนอื่นคนอื่นก็คิดฆ่าเรา อันนี้ก็คืออยู่ในพระไตรปิฎกอยู่แล้วถึงจะหนักหนาสาหัสถึงขนาดนั้นหรือ อันนี้ก็ มันก็เป็นแนวความคิดอีกเหมือนกัน แต่หลวงปู่จามนะ หลวงปู่จามที่มาอยู่บ้านห้วยทรายที่เป็นหลวงอาร้อย สามปีที่จะถึง ท่านห้ามเด็ดขาดจริงๆนะ จะเป็นกฐินก็ตามจะเป็นผ้าป่าก็ตามจะเป็นงานไหนก็ตามท่านจะห้ามเด็ดขาด จะจัดงานไม่ได้นะ เออเพราะว่าสมัยนั้นบ้านห้วยทรายก็เป็นบ้านอยู่ ป่าดงพงไพร โดยมากมีแต่พี่งานขึ้นมาแล้วก็ล้มวัวล้มควายเลี้ยงเป็นอาหารเลี้ยงคน แล้วก็จากนั้นก็กินเหล้า เลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากัน หลวงปู่จามท่านเห็นแล้วท่านบอกเออ ถ้าเรางานกฐินขึ้นมา ไม่มีอาหารชุดเจ้าก็จะต้องฆ่าวัวฆ่าควายมาในงานกฐินของเรา เพราะนั้นกฐินของเราไม่มี เราจะไม่มีงานกฐินใครจะเอามาก็เอามาทำบุญเท่าไหร่ ไม่ทำก็ไม่เป็นไรข้าบวชมาเขาเนี่ยข้าไม่ได้มุ่งหวังทรัพย์สมบัติไม่ได้หวังร่ำหวังรวยอะไรทั้งหมด ข้าจะอยู่แบบแบบพระ แบบผู้ปฏิบัติธรรม มีศีลธรรม ข้าพเจ้าจะไม่ ให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ในเรื่องการ ฆ่าการอยู่การกินข้าไม่ต้องการลาภยศอะไรทั้งหมด อันนี้หลวงปู่จามท่านพูดนะ ไม่เคยมีจริงๆเหมือนกัน มีแต่เมื่ออายุท่านร้อยปีเนี่ยนะ ร้อยปีกับบ้านเมืองก็เจริญแล้วท่านนี่ เอาหงอาหารร้านอาหารก็มาจากตลาดมาจากในเมืองได้หลวงพ่อเนี่ยเออลูกหลานทุกคนนะ จุดประสงค์ของหลวงอาหลวงปู่หลวงตาของเราเนี่ย ท่านว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้กินเหล้า เพราะนั้นวันนี้ บ้านเมืองของของเราก็เจริญมากแล้ว การตลาดการไปมาหาสู่จากในเมืองจากที่ไหนๆก็มาได้ สู่เจ้าจะเป็นล้มวัวล้มควายนะ จากเจตนาของหลวงอาหลวงปู่ของเรานะหยุดนะ ถ้าว่าพวกสูเจ้าทำอย่างนั้น เราจะพาทำบุญ รำลึกถึงหรือว่าแสดงความกตัญญู ในองค์หลวงปู่ของเราร้อยปีฮะหลวงพ่อจะพาทำร้อยปีของหลวงปู่จามนะ เขาก็รับนะ เขาก็รับทุกคนเออเอารับเอาทำบุญโอ้ปีนั้นน่ะ สองปีให้หลังรู้สึกว่ามืดฟ้ามัวดินเลยคนมาในงาน ในงานของหลวงปู่นะเพราะท่านไม่เคยจัดมาก่อนเลย นี่แหละ เหตุนี่แหละคือที่หลวงพ่อได้กล่าวมาเข้ากันได้ในพระไตรปิฎก ที่ว่าท่านไม่ให้ ทำบุญทำทานอย่าไปหาคิด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าวัวฆ่าควายอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่วายชนผู้ที่ตายไปพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้หาอาหารในตลาดที่ เราไม่ได้สั่งเราไม่ได้ แนะเขา ไปเอามาโดยที่มันมีอยู่แล้ว แต่เราจะเอาหรือไม่เอาเขาก็ฆ่าไว้อยู่แล้วมีเนื้อไว้อยู่แล้วเราเอาเท่าที่มี มาทำบุญทำทานเรียกแขกเลี้ยงคน นี่แหละเป็นบุญเป็นกุศล แต่ถ้าว่าเราไปสั่งให้เขาฆ่าให้เขาจัดการ มันก็เป็นบาปเป็นอกุศลสำหรับ ผู้ที่วายชนไปด้วยเหมือนกันเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะขอฝากไว้กับพวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนที่คิดจะทำบุญ อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีอะไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละคือเจตนาของเราเป็นหลักนะ เจตนาของเราเป็นหลักใหญ่ เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ อยากจะทำบุญทำกุศล ให้แก่บรรพชนคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา อาหารอะไรก็เท่าที่มีนั่นแหละ พวกผักผักหญ้าหญ้า เลี้ยงน้ำก็เลี้ยงน่ะเป๊ปซี่โคลาน้ำแข็งกาฟงกาแฟไป เหล้ายาอะไร ก็งดงดเว้น อันนี้คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะตัวทำบุญให้วงศาคณาคณาญาติของเรา ให้พวกเรา ถึงจะ ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้ สะกิดใจเอาไว้นะ ให้ทำใจหรือสะกิดใจเอาไว้ให้ฟังเอาไว้ในเรื่องเหล่านี้นะเพราะเรามองไม่เห็นแต่เมื่อเรา ทำไปแล้วเนี่ยบางทีเดินเจอเข้าไปเต็มเป้ามันก็จะหนักเกินไป ถ้าเราระวังระวังไว้ก็ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ นี่นะคือการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่ว่า มีเงินมีคำทรัพย์สมบัติแล้วก็ สั่งดะมาเลยจัดการฆ่าอะไรมาเลยกินเหล้าเมายา เต็มที่เต็มทางอย่างนั้นไม่น่าถูกนะเราต้องศึกษาอีกเหมือนกัน ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนว่าอย่างไรมันจึงจะถูกต้อง มันจึงจะเป็นธรรมมันจึงจะมีเหตุมีผล ปลูกยังไงมันจึงจะได้ผล ไม่ใช่ว่า ปุ๋ยเอามาใส่มากๆแล้วก็เอา พริก มะเขืออะไรลงไป เผลอๆตายหมด ปลูกไม่ถูกไม่รู้จักวิธีวิธีกรรมวิธีการ นี้ก็เหมือนกันการจะทำบุญ เราก็ต้องรู้จักศึกษาให้รู้จักวิธีการวิธีกรรม ทำยังไงจึงจะเหมาะสมทำยังไงจึงจะได้บุญกุศลมาก สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราศึกษาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า ทำอะไรทำอย่างที่ใจตัวเองต้องการ อย่างที่ตัวเองอยากจะทำ ในเมื่อทำอย่างนั้นบางที มันอาจจะผิดพลาดได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการทำบุญทำทานการจะสร้างคุณงามความดี การจะภาวนาก็เหมือนกันการจะภาวนา ภาวนาเนี่ยใจภาวนานี่ถูกต้อง แต่ภาวนาเข้าไปเป็นบ้าก็มีนะทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้ถามไถ่ พอภาวนาเข้าไปแล้วก็หลงผิดใช่ไหม หลงผิดก็ไปทางวิปัสสนูอุปกิเลส ไปทางกิเลส อันนี้แปลว่าเป็นวิปัสสนู แต่ถ้าวิปัสสนา เป็นชำระกิเลส แก้กิเลส ชำระใจของตนเองให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อันนี้เรียกว่าวิปัสสนา สมถะและวิปัสสนา แต่ถ้าวิปัสสนูวิปัสสนูแปลว่าอุปกิเลส มันสำคัญผิดนะ นั่นแหละสิ่งเหล่านี้ขนาดภาวนาแท้ๆ ก็ยังมีผิดมีถูกนะเพราะสิ่งอย่างอื่นมันก็ต้องมีเหมือนกันให้ทานยังไงถึงจะถูกต้อง ให้ทานจึงไงจึงจะผิดมันผิด รักษาศีลยังไง ศีลจึงจะบริสุทธิ์ศีลไม่ด่างไม่พร้อย อย่างนี้ภาวนายังไงจึงจะถูกต้อง สรุปแล้วก็คือต้องได้รับการศึกษาทั้งนั้น ถ้าเราไม่ได้รับการศึกษามันมันผิดพลาดได้นะ อันนี้ก็ขอฝากไปกับพวกเราทุกๆท่านนะตอนนี้ไปคณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร